รีบหน่อยนะ มีคันเดียวในร้าน อเนกประสงค์ที่ผ่อนถูกมากๆ ผมพูดนะที่นี่เลยนะ ราคานี้จบ ไม่เก็บเพิ่ม เอาแค่นี้ ตั้งแต่รีวิวรถมาเนี่ย ไม่เคยเจอรถแนว PPV หรือรถครอบครัวหรือรถ7ที่นั่งเนี่ยที่ผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาทคลิปนี้ ผมมาให้รถคันนี้ผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาทราคา 299,000 บาทเท่านั้น นี่ครับ ด้านหลังของผมเป็น MISUBISHI PAJERO 2.4 GLS นะครับ ย้ำก่อนนะ GLS นะครับ คือต้องบอกก่อนเลยนะ Mitsubishi เนี่ยเขาทำรถPajero เนี่ยตัวนี้นะ ด้านหลังผมตัวนี้เลยแหละ ปี 2014 เนี่ย ราคาป้ายแดงเพื่อนๆรู้ไหมว่าอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ 1 ล้านกว่าบาทนะครับ ผมจำเลขตรงๆไม่ได้นะครับ ประมาณล้านกว่าบาท ซึ่งตอนนี้ปี 2024 นะครับ การจับต้องเข้าถึงเนี่ย เข้าถึงรถคันนี้มันง่ายขึ้น โดยที่ราคาเนี่ยอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้น ผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาท เงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 10,000 12,000 บาท เงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะ ผมจะบอกก่อนนะ คันนี้แตกต่างจากคันอื่นยังไงรู้ป่ะหนึ่งเลยนะครับ คันนี้มีการทำสีรีโนเวทให้ใหม่นะครับ เก็บสี อันนี้ผมพูดความจริงนะครับ ถ้าชอบคนแบบพูดตรงๆเนี่ยให้ดูคลิปผมเลยนะครับ ผมจะพูดตรงๆเจาะจริงๆเลย และสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือชุดแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้าเห็นไหม ด้านข้างด้านหลังเนี่ยมันจะมีเรื่องของชุดแต่งแล้วก็อะไรพวกนี้นะครับ เสริมขึ้นมาหมดแล้ว ส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ ตัวล้อนะครับ ก็แต่งให้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูสภาพ เขาเรียกว่าเจาะจริงๆอ่ะมาดูให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูเลยดูสี เริ่มต้นที่ฝากระโปรงดูสีครับ เม็ดสีแต่ละอย่างนะครับ อันนี้มีการขัดเคลือบแก้วมาให้เรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าประมาณนี้นะ ใสๆเลยโลโก้ ตอนนี้ขัดให้เรียบร้อย ไฟหน้าครับ ผมขัดมานะครับ แล้วก็เคลือบมาเรียบร้อยนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ ด้านล่างเป็นไฟเขาเรียกว่าไฟสปอตไลท์ด้านหน้าเห็นไหม คือดูแบบนี้เลยผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาท 5,000 กว่าบาท 7 ที่นั่งมาดูต่อไป ล้อแม็กนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาใส่ล้อแบบว่าแนว VIP มานะครับ ผมรู้สึกว่ามันต้องซิ่งกว่านี้ เลยจัด TE37 ให้นะครับ TE37 ตัวนี้สเปคยางนี่ก็เป็นตัว A008 นะครับ แล้วก็สเปคจริงๆก็อยู่ที่ 265/60 ตัวนี้เป็นขอบ 18 นะครับ T37 นะพี่นะ แล้วก็หน้าเป็นตัวดิชนะครับนี่หน้าดิชแล้วก็น็อตเล โช้คก็คือเป็นโช้คสเปคเดิมๆจากโรงงานนะครับ ยังไม่มีการแต่งโช้คนะคันนี้ ต่อมาเลย ด้านข้างกระจกปรับพับไฟฟ้าครับคุณพี่นะ กระจกปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวในโคมชอบกันไหม ตัว GLS เนี่ย คือมันอาจจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเริ่มต้นแล้วกันนะเริ่มต้นแต่มีโครเมียมบันไดข้างเห็นไหมอันนี้ก็มีเรื่องของชุดแต่งด้านข้างเห็นปะ อันนี้คือชุดแต่งนะครับที่มันเสริมขึ้นมาแล้วก็อันนี้ไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่ามันเล็กๆน้อยๆนะครับด้านหลังเหมือนกันเลยชุดแต่งเหมือนกันกระจกแท้โรงงานเห็นไหม จัดไปมาดูฝาท้ายบ้างดีกว่า ด้านท้ายเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของสเกิร์ตด้านล่าง สเกิร์ตด้านล่างแล้วก็ความปลอดภัยก็จะเป็นเรื่องของตัวเซ็นเซอร์หลังมีให้ถึง4จุด นะครับมีให้ถึง4จุดเลยตัวนี้ยังไม่มีกล้องหลังนะสามารถติดได้ตอนนี้กล้องหลังนี่คือติดได้สบายๆเลยโคมแท้นะไฟโคมแท้เป็นแบบ multi-reflector นะครับหลอดฮาโลเจนด้านหลังจบนะ2ก้อนมีทั้งตัวรถและก็ฝากระโปรง ฝาหลังจุโทแล้วก็ตัวนี้สปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์หลังก็มีให้อันนี้ต้องย้ำราคาอีกทีนะราคา 299,000 จบแค่นั้น ผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะ ฝาหลัง นะครับแผ่นเข้ามาเลยแผ่นซูมเลย แผ่นซูม โอ้โหก่อนนะ เอา แผ่นซูม ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ7ที่นั่งเห็นไหมความสะดวกสบายเรื่องของตัวแอร์อะไรพวกนี้ถึงเกือบหมดแล้วนะ คิดดูแล้วกันนะครับเรื่องพวกนี้เห็นไหมผมบอกแล้วนะครับว่าตัวนี้มีการเก็บสีโช้คใช้ได้แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันหน่อยป่ะด้านในผมจะบอกเลยเป็นไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับ ซึ่งคุณพี่ลองดูนะชุดแต่งลองรวมๆกันนะครับว่าคุ้มไหมกับราคานี้แล้วก็ยอดผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาทเท่านี้ไปดูน้องอ่านมาดูพาไปดูเลย นี่ครับ ด้านใน ของ MISUBISHI PAJERO clean clean ไหม ซักใหม่หมดเลยทุกอย่างทำให้มัน fresh ที่สุดทำให้มันใหม่ที่สุดดูดีที่สุดนะครับจัดให้แล้ว บอกแล้วนะจัดให้แล้ว อ่ะ กระจกนะครับเป็น ไฟฟ้านะครับออโต้1บาน ไม่เป็นไรประมาณนี้นะครับประตูก็จะมีเรื่องของโครเมียมที่เป็นดีไซน์และกันตัวนี้เป็นตัว two-tone มีสีดำแล้วก็สีครีมสีเบลดอะไรอย่างนี้ ดูชอบไลฟ์สไตล์มันเนาะ ชอบไลฟ์สไตล์มัน โอ้ยน้องอัน
ทำไมครับ
คันนี้เลขไมล์โคตรน้อยเลย
ไหนพี่
เป็นรถปี 14 ที่เลขไมล์น้อยมากเลยเลขไมล์อยู่ที่ 84,000 84,000 กว่าเห็นไหม
น้อยมากนะ
นะครับ 84,000 เห็นไหม นี่ผมสตาร์ทแล้วนะและเดี๋ยวผมเร่งรอบให้ดู โอ้โห เดี๋ยวผมจะเร่งรอบให้ดูเดี๋ยวปิดประตูได้ไหมแสงเข้าไหม
มืดนิดนึง
ไม่นิดนึงใช่ไหมนี่เปิด
ได้
โอเคเดี๋ยวผมจะเร่งรอบประมาณสัก 3,000 4,000 รอบนะครับประมาณนั้น งา ขุมพลังอ่ะ
ดุดันดุดันเลย
2.4 อ่ะ เป็นไงเล่าโอ้มันเครื่องมันได้นะได้ใจนะผมลืมบอกนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ที่เป็นเบนซินนะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เพื่อนๆน่าจะเขาเรียกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรือบางคนชอบ นี่เกียร์แมนนวล เห็นไหม สำหรับคนที่ชอบสายแบบว่าเขาเรียกอะไรนะสายธรรมดาสายแบบใส่เกียร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับคันนี้ผมว่าตอบโจทย์นะ ส่วนถัดมาเรื่องของหน้าจอเป็นทัชสกรีนเห็นไหมอันนี้น่าจะมีการเปลี่ยนมาเนาะ นะครับน่าจะมีการเปลี่ยนมา
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
เปลี่ยนพวกวิทยุมาให้เล่นได้นะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชุดแอร์ นะครับก็เห็นไหมเบอร์4ดูดิ เบอร์4ไง
แรงจัด
หน้ามาแตกเลยทีนี้ ส่วนถัดมาที่ผมว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยบางทีมันประมาณสัก 50% กับ 50% มั้งหรือว่า 70% หรือ 30% เนี่ยชอบตัวนี้มาดู ตัวนี้คือปี นะครับปีเครื่องเสียงเอาไว้แต่งเสียงอะไรพวกนี้นะ ชอบกันป่ะ สำหรับสายแบบว่าโอ้โหแบบชอบแบบเครื่องเล่นอ่ะจริงๆอ่ะผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสักคนชอบเครื่องเล่นนะ อยู่ไม่ 50 ก็ 30% นะครับคนที่ชอบโอเคโดยภาพรวมเนี่ยด้านหน้าเอาลืมบอกพวงมาลัยก็ประมาณนี้นะครับนี่รถปี 14พวงมาลัยโคตรดีเลยเห็นปะ ดูนะผมให้ดูจริงๆนะคือ อะไรบอกทำอะไรทำผมบอกทำอะไรไม่ทำผมบอกไม่ทำคันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยดูเลยคันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อย
ยังยัดกระดาษไว้อยู่เลยนะ
ยังยัดกระดาษไว้อยู่ ยังยัดกระดาษให้ดูเรียบร้อยเลยติดให้ใหม่เลยบอกเลยอะไรทำบอกทำอะไรไม่ทำบอกไม่ทำ ส่วนถัดมาเป็นเรื่องของเบาะน้องอัน เบาะเป็นปรับธรรมดาแล้วก็เป็นเบาะแบบ เขาเรียกอะไรนะเบาะผ้านะครับอันนี้บอกเลยว่ามีการซักมาให้ใหม่เรียบร้อยเลย เป็นสีบิดเบรดสวยไหมสภาพยังดีอยู่เลยนะ
ครับ
ด้านล่างหน่อยไปด้านล่างถ่ายด้านล่างนะมีไหม ด้านล่างมีไหม
อ๋อนี่มีชุดอะไรนะ
อันนี้เขาเรียกว่า power
power
มี power ให้เรียบร้อยนะครับ power ก็จะมีทั้งหมดน่าจะ2ตัวมั้ง เอาไว้ขับอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องเครื่องเสียงอะไรมากมายนะครับแต่ว่ามีไว้แล้วก็มันก็จะมีพวกลำโพงอ่ะพวกโซเสียงแหลมอะไรเงี้ยนะครับตัวเนี้ยเสียงแหลมก็ติดให้ ครบอ่ะคือไฮไลท์เลยถ้าคนชอบแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ สายแบบรถครอบครัวจริงๆอ่ะอันนี้พูดเลยนะว่าไม่ได้หนักมาก อ่ะเพราะปกติมันติดมาด้านหลังไง หนักพอสมควรแล้วเรามีการปรับเปลี่ยนให้มันไม่หนักมากให้มันแบบใช้ได้ชีวิตประจำวันจริงๆดูด้านในเนี่ย สะอาดปะ
มากมาก
โคตรคลีนเลยอ่ะ แอร์นะครับแอร์หลังแอร์อะไรพวกนี้ใช้ได้หมดทุกตัวไม่หักไม่อะไรเลยนะ เป็นไง รถอยู่ 299,000 รถ 299,000 ได้สเปคนี้ได้สภาพประมาณนี้เลยไปดูด้านหน้าดีกว่า เฮ้ย เราต้องพูดตรงๆเลยแล้วกันว่า ทุกคนน่ะน่าจะแบบว่าไม่ค่อยเชื่อหรอกว่าโอ้โหเดี๋ยวขี้โม้เดี๋ยวเก็บเพิ่มเดี๋ยวอะไรหรือเปล่า ผมพูดนะที่นี่เลยนะราคานี้จบ ไม่เก็บเพิ่มเอาแค่นี้ ตรงๆไหม ตรงๆเลยเป็นคนตรงๆ โวยวายด้วยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไม่ชอบ ดู เก็บสีมาบอกตรงๆเก็บสีมานะครับแบตเตอรี่ GS เบิกใหม่ตัวนี้เบิกใหม่ให้เลยนะครับ เครื่องเบนซิน วิ่งอยู่ 80,000 กว่าดึงเลยนี่ จบไหม นะครับปิด พวกกระปุกน้ำยาต่างๆดูเลยระบบ เขาเรียกว่าความปลอดภัย ABS นี่ สติ๊กเกอร์ ยังอยู่ คานหน้า ให้ดู อ่ะย้ำกันอีกรอบหนึ่งก็คือ คันนี้นะ มีการรับประกันเรื่องของโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับกอไม้ผมบอกเลยนะรับประกัน 100% หากพบเจอซื้อคืน 100% เลยอุ่นใจแน่ๆอุ่นใจแน่นอนจัดไปไหม ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเรารับประกันเรื่องของเครื่องยนต์ชุดเกียร์ฟังชัดๆเพราะว่าเป็นสิทธิพิเศษนะครับสำหรับคลิปนี้รับประกัน10 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับเครื่องยนต์ทั้งเครื่องเลยชุดเกียร์ผมพูดชัดเจนนะ ชัดเจนนะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีส่งฟรีทั่วไทยจัดให้ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด24 ชั่วโมงจัดให้1 ปีเต็มๆชัดไหมเจ็บเริ่มเจ็บแต่ทนได้มาจะขายคันนี้นะครับย้ำราคาอีกรอบหนึ่งราคา 299,000 บาทผ่อนอยู่ต่อเดือน 5,000 กว่าบาทเงินเดือน 12,000 บาททักมาหาผม ทักมานะครับกดปุ่มกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รีบหน่อยนะมีคันเดียวในร้าน อเนกประสงค์ที่ผ่อนถูกมากๆมีคันเดียวในร้าน